อันดรมยังพุทธสาปขาวโตบุปภากนะมากาลันกาโลมเส สาธุสาธุอรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ <usion>

พระสงฆ์พระเจ้าเป็นที่พึ่งของเราพระสงฆ์พระเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสุธินางว่าต่มีทานางังสุธินางวัาต่มีทานางังอาสาวาคยาวะหังโหตวอาสาวาคยาวะหังหัาาวจูพาาาระเจ้าทั้งหลายยินดีในทาน<ข>าาห้้้เจทัง การถวายของขอจงได้สำเร็จการถวายของขอจงได้สำเร็จอาสวะไคสิ้นไปอสวะไคสิ้นไปเองกิเลสและเครื่องดองสันดานแห่งกิเลสและเครื่องดองสันดาลมาลู่ถึงซึ่งนิพพานมาลูถึงซึ่งนิพพานในอนาคตตการเบื้องหน้านุ่นเดินในอนาคตตการเบื้องหน้านุ่น <c oughs> มานิมายังพันเตมัดกาพัตตานิสักพาริวาลานิฮิคุสังคาสารโอนสยามะสาธุโนพันเตฮิคุสังโค อานิมาตากะภัตตาณีมาตักขะหัตตาณีสะปะลิวะราณีสะปะลิวะราณีปฏิคันหาตุสัมหาตันเจวะสัมหาตันเจวะมาตาปิตุอะทินันตา ยาติกานังกาลกัตตาังศิกาลต,ตังตะยะายะสุขายะข้าแต่ข้าสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย พาตฐารกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับพาตฐารกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทัท้งหลาย

เกตสาอันมาทานของข้าพเจ้านี้จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลายมีบิดามารดาปุยญาตายายสามีภรรยาบุตตาบุตร จา,าจารย์ญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรและผู้ที่ล่วงรับไปแล้วขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้